ก่อนขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาครั้งนะครับสำหรับช่องของเรานะครับวันนี้นะฮะเรากลับมาครั้งนะครับสำหรับ Project Slayer 2 นะครับผมซึ่งก็ตอนนี้นะฮะได้มีคลิป leak มาใหม่นะครับหรือว่าเป็นตัว showcase ใหม่นะครับผมซึ่งเป็นของอ่า Obi Manipulation นะครับผมซึ่งเป็นของดาคินะนะครับผม Obi เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าอ่าเป็นผ้าเนอะเป็นผ้าตรงพันเอวของคนญี่ปุ่นเขานะครับผมโดยตรงตัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นอ่ามนต์อสูรในการควบคุมผ้านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับคลิปห้านาทีนะยาวจุใจกันเลยครับผมไปครับ อ่าโอเคเบาเสียงหน่อยนะอ่าโอเคผมจะพยายามพูดตลอดนะครับเพราะว่าผมกลัวเพลงในคลิปมันจะมีลิขสิทธิ์นะครับทุกคน <coughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะดูไปทีเดียวยาวๆเลยเนอะนะครับแล้วเดี๋ยวมาจะมาเอ่อ เจาะแต่ละช็อตอีกทีหนึ่งนะครับอืม โอเคครับ ก็ให้ดูอ๋อสู้กันเลยนะครับสู้กัน อ่าโอเคครับ อืมอะไรอะ โอ้ ไม่โดนนะเมื่อในอันนี้แทบจะไม่มีชื่อ skill ให้ดูเลยนะดูยากนิดนึงนะครับทุกคน อ่าโอเค เฮ้ย โอเค ไม่โอ้เราระยะไม่ได้กาวที่คิดเนาะ อืม อ๋อมันจับมันเป็น skill จับ กดค้างได้เหรอ อ๋อ โอ้ย น่าสนใจนะครับ หืม โอเค แปลกดีเหมือนกันนะทุกคน อุ้ย ulti เหรอ โอ้โดนครับ ulti ไม่โดนนะเมื่อกี้ อ่าฮะเป็น skill เคลื่อนที่ โอ้ อืม โอเคครับไอเพลงนี่มีลิขสิทธิ์ป่ะวะผมกลัวผมไม่ได้กลัวเลยนะทุกคนผมกลัวไอเพลงที่ผมเปิดอยู่เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์นะครับ ไอเพลงที่ในคลิปเขามีเนี่ยผมกลัวลิขสิทธิ์นะทุกคน โอเคครับปุ๊บโอ้ยห้านาทีนี่น่าจะเป็น พี วี พี ให้ดูล้วนเลยครับเออ <coughs> อ๋อโดนเหมือนกันเลยนะ โอเค อ่ะมันสู้กันรู้เลยครับผมจะลองกอกอแล้วกันนะว่ามันมีอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ เอออันตรงอันติเมื่อกี้เหมือนกับผมก็ เห็นแล้วมันก็เหมือนกับพุ่งเข้าไปแบบพุ่งเข้าไปงัดเฉยๆนะที่มันหมุนๆเมื่อกี้นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่อันตินี่อันเนี้ยอันติครับ แล้วก็ระเบิดออกมาเออ อืม โอเคก็คือสู้กันจนจบเลยใช่ไหม เออน่าจะสู้กันจนจบเลยครับ โอเคครับก็ <laughs> โอเคไปคลิปมาสู้กันให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปอ่าเก็บรายละเอียดแต่ละ skill ก่อนละกันนะครับว่าแต่ละ skill ทำอะไรได้นะครับผม มาโอเคครับผมก็ไปนั่งดูอีกรอบนึงแล้วเนอะนะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปดู skill กันเนอะนะครับสิ่งที่เราเห็นในวิดีโอนี้นะผมขอปิดเสียงนะครับทุกคนก็คือแน่นอนเลยครับเป็นเรื่องของแอนิเมชันนะครับผมมันก็ดูอ่า smooth ขึ้นเนอะนะครับผมแล้วก็ฉากเชิงเนี่ยก็สวยมากนะครับแล้วก็มีทางฝั่งเนี่ยเอฟเฟกเวลา dash เนี่ยผมว่าก็สวยดีนะครับผม ยู ไอ ก็ดูสะอาดตาขึ้นนะไม่ได้แบบว่ารกรุงรังอะไรแบบเยอะแยะมากมายเหมือนที่ผ่านมานะครับหลอดเลือดก็เปลี่ยนใหม่เนอะนะครับมีหลอดเลือดมาแสดงซ้ายล่างหรือเลือดแบบนี้อยู่แล้วผมไม่แน่ใจนะเออแล้วก็แบ่งเป็นสี่ช่องด้วยไม่รู้มีความหมายอะไรหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับว่า อันนี้เขาเปิดด้วย skill อันนี้คือ skill อ่า skill X นะครับ skill X เนี่ยคือการ dash ไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็งัดศัตรูให้ลอยไปเนี่ยแบบนี้ฮะเห็นไหมพุ่งไปแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมโดนก็จะกระเด็นออกไปนะฮะ ซี ซี ไปนะครับผม อันนี้ครับ skill V นะครับ skill นี้น่าสนใจมากนะครับเป็น skill ที่ กดแล้วเนี่ยมันจะเป็น เอ โอ อี ออกมารอบๆอย่างนี้เลยนะครับผมเออแล้วก็ถ้าใครอยู่ในระยะเนี่ยมันจะโดน stun นะครับผมแล้วก็จะมีผ้าพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นมานี่ครับทำ damage แต่ไม่ถ้าไม่พุ่งมาก็ไม่แน่ใจนะครับซึ่ง skill นี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้ามันเป็นหมู่นะครับแบบว่าใครอยู่ในระยะนี้โดนทั้งหมดเลยนะเออผมว่า คนที่เขาชอบเล่นพวกแบบ clan สู้กันอะไรแบบเนี้ย น่าจะเก่งมากๆนะเพราะว่าวงมันใหญ่มากนะทุกคน เออถ้ามันโดนทุกคนในระยะนี้เลยน่าจะเก่งมากครับสำหรับแบบการสู้กันเป็นทีมอะไรแบบเนี้ยนะฮะอ่ะ skill เมื่อกี้ครับ skill จับนะครับผม skill จับเมื่อกี้คือ skill C นะครับทุกคน ถ้าคิดไม่ออกก็น่าจะเป็นเหมือน skill เนซึโกะนะครับเอ้ยไม่ใช่เนซึโกะดิของน้ำแข็งนะครับ skill น้ำแข็งที่มันจับแล้วก็เหวี่ยงทุ่มอย่างนั้นเลยนะครับแต่แค่อันนี้ไม่มีพุ่งเข้าไปนะครับเออไปจับข้างหน้านะนี่ครับ skill นี้นะครับเป็น skill Z นะครับหรือ skill แรกของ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 โมรุสุนี้เลยนะครับก็คือเอาผ้าแทงลงไปข้างล่างแบบนี้นะทำ damage รัวๆนะครับผม อ่าแล้วก็ระเบิดครั้งสุดท้ายนะครับ stun ศัตรูนะครับผม <coughs> นี่ skill X นะฮะ นี่ครับ skill C ครับเห็นไหมฮะมันแอนิเมชันก็คล้ายๆกับอ่ามวลสูตรน้ำแข็งเลยก็คือ จับแล้วก็เหวี่ยงครับเหวี่ยงมวนแล้วก็ทุ่มแบบนี้นะฮะคล้ายๆกันนะครับผม พุ่งไปฟันอย่างนี้ครับแล้วก็ต่อ combo ได้นะ skill X นะครับผม ตามนี้เลยนะฮะ ต่อไปเขาจะโชว์ skill ไลน์ผมดูก่อนนะครับอ่านี่ก็เห็นอย่างที่ผมบอกเห็นไหมเห็นภาพเมื่อกี้ป่ะครับเออจริงๆถ้ากดค้างต่อเนี่ยมันจะอ่ามีผ้าขึ้นมาแทงนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะเมื่อกี้นะครับขึ้นมาแล้วเนี่ยแบบนี้ครับอ่าเห็นไหมแล้วมันกดค้างได้ด้วยนะทุกคนเออน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับต่อไปก็น่าจะเป็นตัว ultimate นะนะครับทุกคน ตัว ultimate อ่ะนี่ครับตัว ultimate นะครับเออคือกดขึ้นฟ้าปุ๊บแล้วก็หมุนแบบนี้ฮะหมุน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 แล้วก็ ระเบิดนะครับดอกสุดท้ายจะเป็นการระเบิดนะครับผมเออ เดี๋ยวเราเห็นให้เห็นภาพชัดๆดีกว่านะครับเวลาโดนนะนี่อย่างนี้หมุนครับหมุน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 แบบนี้แล้วก็ ระเบิดนะครับผมตึ้มดอกสุดท้ายแบบนี้นะฮะเออก็สวยดีนะครับผมอันนี้ก็ skill ทั้งหมดนะของทางฝั่งของ OBI Manipulation นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมสงสัยเนี่ยก็คือ แล้วไอ้ skill เก่าที่เคยโชว์หายไปไหนครับ เออทุกคนจำได้ไหม skill เก่าอ่ะใน channel เขามีป่าววะผมดูก่อนนะฮะทุกคน มันมี skill เก่า skill หนึ่งที่เขาเนี่ยครับ เนี่ย โทษนะครับทุกคนมัน มันหายไปไหนครับมันจะมีอันนี้ skill C อยู่เหมือนเดิมครับอืม อันนี้ก็อันนี้ก็ปรับใหม่เป็น skill V นะอันใหม่นะครับ นี่อันนี้เป็นเหมือนกับ skill V ที่แบบเป็นขึ้นมาที่พื้นแล้วก็แทงขึ้นไปไงอย่างเงี้ยนะครับเออ นี่เราเกือบลืมไปเลยนะครับว่าเราเคยมีภาพอันนี้ออกมาแล้วนะฮะ อืมอืมอันนี้ก็จับแบบนี้คืออ่ะ skill เหมือนกันนะครับมีนะฮะเอามานะครับผม อืม ไปคิด skill อะไรผมดูก่อนอ่านี่คือ skill Z นะครับผมอ่ามียังมีมันเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่อะไรอ่ะ เออเอออัน skill นี้ไม่มีนะครับนี่นี่เนี่ยแต่ ultimate เนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมเอาออกเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยโอ้โหมันมันมันโคตรสวยเลยนะเว้ยทุกคนผมชอบมากเลยนะเนี่ย จริงปะเออทุกคนเห็นไงครับว่าส่วนตัวทุกคนมองว่าไงอะ ultimate แบบเนี้ยนะครับแบบแบบแบบเก่าแบบเนี้ยที่เขาเคยโชว์มากับไอ ultimate แบบใหม่ที่พุ่ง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 แล้วระเบิดอ่ะเออทุกคนชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมเออยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะครับในใต้คอมเมนต์นะครับผมอยากเห็นเออผมอยากได้ยินความคิดเห็นของทุกคนนะครับว่า ทุกคนว่าเนี่ยไอแบบเก่าเนี้ยกับแบบใหม่อันไหนมันดีกว่ากันนะครับอันไหนมันสวยกว่ากันเนอะ นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะฮะผมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมรออ่านอยู่นะครับ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย